ช่วยผมลุ้นด้วยนะผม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 จะไม่ทิมนะครับผมจะไม่กดนะพี่นะลองลองรู้กันว่าเราลองลองลุ้นกันพี่ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะฮะช่วยผมลุ้นหน่อยพี่พี่ว่าถึงเท่าไหร่สองพันสามพันถึงไหมพี่สามพันจะถึงไหมครับยังไงฮะช่วยผมลุ้น
เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปด ปี ไม่อนุญาตให้ดูนะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันนี้เรามาวันนี้เราอยู่กันในเกม Ganesha Fortune หรือว่าเกมพระพิฆเนศนั่นเองฮะทุกคนจ๋าพระพิฆเนศนั่นเองฮะมามาฮะเราเปิดเสียงเกมก่อนเลยมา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  เออมาถึงหมุนแรกก็เอาแล้วฮะมามาทิมก่อนทิมเล่นไปก่อนนะฮะเออจิ้มเล่นกันไปก่อนนะฮะ จิ้มเล่นกันเข้าไปจิ้มเข้าไปเล่นๆอ่ะเออจิ้มกันไปก่อนมาเดี๋ยวมาดิโอ้ย bet ร้อยอ่ะจิ้มเล่นๆอ่ะไม่มีอะไรหรอกเออมาลงมา bet สิบดีกว่านี่ของจริงแล้วเห็นไหมลงมาของจริงแล้วฮะ นี่ละคิวมาดีสวย มามามาสิบหมุนฮะไปไปเทอร์โบด้วยเทอร์โบด้วยครับทุกคนจ๋าเปิดเทอร์โบด้วยนะฮะไหลปุยไหลปังกันเลยจ้าเออมาดีมาดี สิบมาสวยเต็มกระดานอุ้ยสวยเต็มกระดานนู่นไหลนอกดีจัดไหลนอกดีจัดนะอุ้ยหูอ่ะบังมาอีกเอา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 ดิอ่ะเอาดิอ่ะเอาดิอ่ะเอมาหูยถ้าเอมาแล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหลนอกดีเกินไหลนอกดีเกินคุณผู้ชมครับไหลนอกแม่งดีจัดเลยเฮ้อดอกเนี้ย ไปไปไป ซื้อมาเข้าไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะฮะซื้อมาเข้าไปนะ หมุนแรกไอ้ซื้อซื้อครั้งแรกนะฮะเรามาลุ้นกันว่าพี่ว่ามันจะได้เท่าไหร่กันนะจ๊ะลุ้นกันเลยนะจ๊ะว่ามันจะได้เท่าไหร่นะเออคิวมาก่อนดอกนี้สวยไหลปุยต่อจ้ะ เจมาก่อนนะฮะดอกนี้ไปงามไส้ไปเอาคิวมาแล้วเออคิวรอแล้วอู้ว้าวว้าวว้าวสวยงามฮะสวยงามฮะคูณสิบสองไปจ้าอืม กึกกึดเจมาต่อฮะยังไงสิโอ้โหจบเท่าไหร่นะจ๊ะจบเท่าไหร่นะจ๊ะสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะฮะไหลปุยกันต่อเลยจ้าเออเจมาต่อฮะดอกนี้ไปไหลปุย สิบมาดิเออเอาดิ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 เจมากันต่อเลยทู่ไหลไปไหลปุยไหลปังนะจ๊ะเออ ไปกันต่อเลยเท่าไหร่ฮะสิบมาสวยฮะดอกนี้งามไส้เคมากันต่อทู่ ฮึดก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 ึดคูณสิบสองนะจ๊ะ ไหลปุยไหลปังกันเลยนะฮะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าไหลไป เฮ้ยโอ้โห โอ้โหรูดไปแล้วอย่างนี้รูดไปแล้วแต่ว่าได้กำไรนะฮะพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันเท่าไหร่ดูก่อนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะจ๊ะกำไรแล้วนะฮะซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะฮะไปกันต่อเลย ไปกันต่อเลยฮะทุกคนจ๋าไล่ไปกันต่อเลยจ้าเออคิวมาก่อนเฮ้ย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 สกติวสกติวอุ้ยอุ้ยมาดีแบบยี่สิบต่อฮะมาดีกึดกึดสิบหมุนนะไปไหลไปจ้าไหลเออไหลไปต่องามไส้สวยงามจ้า ไหลไปครับมามามาล้างหน้าสิบหมุนนะฮะ นี่เรียกว่าล้างหน้าสิบหมุนนะจ๊ะล้างหน้าเป็ดนะจ๊ะเออเฮ้ยไม่ใช่ไปล้างหน้าเป็ดล้างหน้าไก่นะฮะเออเช้าเช้า เออ เออ โอ้โหนึกจะไหลต่อที่ไหนได้หยุดแค่ตรงนี้ซื้อไปเลยพันห้าร้อยบาทนะจ๊ะจังหวะนี้นะหนึ่งพันห้าร้อยบาทเลย กึดกึดสิบมาสวยไหลปุยไหลปุยกันต่อไปกันต่อถูเออไปกันต่อถูเลยไหลไปต่อถูถูเออสิบมาสวยสวยงามสวยสวยงามไปเลยเออไหลปุยจ้า ไร่ปุยกันละจ้าเอ้ยคาคาคามินคาคาคามิน <laughs> อีกห้าหมุนนะฮะอีกห้าหมุนนะเออเจมากันต่อทุไล่ไปคิวมาครับสวยครับดอกนี้วายมาแล้วสวยสวยงามคูณหกเข้าไป งามไส้กันไปเลยงามไส้กันไปเลย ไปกันต่อ ไปกันต่อเออคิวมาสิบมาสิบสิบสิบสวยงามดิสวยงามสิครับยังไงครับคุณผู้ชมยังไงครับคุณผู้ชมสวยงามบ่อยหรือเปล่าจะสวยงามขนาดไหนเรามาลองดูกันเลยเจมากันต่อดูไล่ไปคิวมาฮะไหลไปต่อไหลไปต่อมาเด้ <coughs> กึดกึดสิบมาฮะเอแถวแรกไหมเอแถวแรกไหมโอ้โห งามไส้กันไปเลยนะฮะ หกร้อยห้าห้าร้อยหกสิบสี่บาทนะฮะไปไปไปดิอึดอึดยังไงสิบหมุนมาอึดอุ้ย อุ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเจมาแถวแรกฮะเจมาแถวแรกฮะสวยงามฮะไหลไปกันต่อทู่ไหลไปกันต่อทู่อาบังมาสวยดีวายมาแล้วเออสิบมาเอ้ยหูยอะไรกันครับนี้ อะไรกันครับนี้เออมาดีมาดีไปต่อเลยไปกันต่อเลยเออเคมาสวยฮะสวยฮะสวยฮะ อุ้ยพวงมาลัยพวงมาลัยต่อเอาดิโอ้โหพวงมาลัยแม่งนึกว่าจะมาต่ออีกนึกว่าจะมาต่ออีกไล่ไปต่อจ้ะไล่กันไปต่อฮะทุกคนครับเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนสำเนียงบ้างเมื่อกี้สำเนียงเมื่อกี้เมื่อกี้เหนื่อยป่ะเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นภาคใต้บ้างเออไหลไปภาคกลางหน่อยไม่ภาคใต้ภาคกลางอ่ะมาดิ ซื้อไปเลยพันห้าร้อยบาทห้าเบ็ดยี่สิบบาทนะฮะซื้อไปหนึ่งพันห้าร้อยบาทไล่ไปกันต่อเคมาดอกนี้สวยฮะมาดีสวยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยคูณอุ้ยอุ้ยคูณเท่าไหร่คูณสิบแปดเจมาไหมเจมาไหมเจมาด้วยเต็มกระดานไปสิครับเออ งามไส้ไปเลยรางวัลก้อนโต big win มันเท่าไหร่ฮะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทนะฮะไปที่ big win กันไปเลยไหลกันไปต่อไหลกันไปต่อเลยเออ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 โอ้ยงามไส้ดิเคมาไหมเคมาดิฮะเคเต็มกระดวยเลย เออคูณหกไปฮะ ไปกันต่อทู่ไปกันต่อโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเลยปะโทเท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่วันนี้เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทเท่าไหร่ไปไหลปุ้งไหลปังไหลปุ้งไหลปังไหลปุ้งไหลปังเลย <coughs> ไปนะฮะไปกันต่อไหลไปกันต่อสิบมาสวยฮะสิบคิวมาดีเออคิวมาแล้วยังไงต่อสิบมาต่อครับไหลไปกันต่อถูคูณหกละคูณหกละยังไงสิยังไงสิเออ ไหลไปฮะอืมนี่ไงล่ะงามไส้งามไส้หมุยล่ะงามไส้หมุยล่ะเจมาฮะดอกนี้สวยไหลปุยฮะ ฮะไหลปุยไหลปังเลยเออไปต่อดิไปกันต่อดิเออสิบมาไหมเออสิบมาสามโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเลย สองพันหกร้อยห้าสิบห้าบาทนะจ๊ะมาฮะมาฮะขยับ bet กันหน่อยดีฟ้าขยับ bet กันหน่อยดีฟ้า bet สี่สิบเลยไหมสี่สิบเลยไหมเออสามพันซื้อได้นี่มาเอาแล้วเอาแล้วมาล้างหน้ากันก่อนนะมามาเช็คกันแล้วที่สามพันซื้อได้นะจ๊ะมาล้างหน้ากันต่อเออมาดิสิบมาสวยดีฮะไหลไหลปุ้ยไหลปุ้ยอ้าวเออมาดิห้าหมุนล้างหน้าไปห้าหมุนแล้วมันรอลุ้นชะตากรรมแล้วนะพี่เราเรารอลุ้นชะตากรรมเราเอานะฮะเออ ผมว่าไม้นี้นะพี่นะไม้นี้นะผมว่าได้กำไรผมว่าผมจะพอนะพี่นะเรามาลองดูก่อนนะพี่นะอืมเชื่อมันจะได้กำไรหรือเปล่าวะเซ็งอยู่นะเซ็งอยู่นะเออมาดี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 ซื้อไปเลยฮะ ทุกคนช่วยผมลุ้นด้วยนะพี่นะช่วยผมลุ้นด้วยนะครับโอ้โหลูกละหนึ่ง โอ้โหลูกละสองชิบหายแล้ว ลูกละสามงานงอกแล้วอ่ะ อืมนี่เจมาก่อนจ้าก่อน คำนวณให้หน่อยอุ้ยเชี่ยแล้วเล็กเอาดิสามหมุนเอาดิเอาดิเอาดิเอาอุ้ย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 คูณสวยคูณสวยอย่างนี้คูณสวย ไปต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยเครื่องเทศมายังไงอุ้ยเชิงเทียนหรือเครื่องเทศแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันพูดเรียกไม่ถูกเลยอุ้ยอุ้ยรางวัลก้อนโตรางวัลก้อนโตคุณผู้ชมครับลองลุ้นกันนะพี่นะช่วยผมลุ้นด้วยนะผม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 จะไม่ทิมนะครับผมจะไม่กดนะพี่นะลองลองลุ้นกันว่าเราลองลองลุ้นกันพี่ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะฮะช่วยผมลุ้นหน่อยพี่พี่ว่าถึงเท่าไหร่สองพันสามพันถึงไหมพี่สามพันจะถึงไหมครับยังไงฮะช่วยผมลุ้นหน่อยฮะอุ้ยสี่พันห้าร้อยสิบสองบาทไอ้ยะเดางามไส้ไปเลยสี่พันห้าร้อยสิบสองดอกเดียวตึ้มเลยฮะดอกเดียวตึ้มกันไปเลยฮะดอกเดียวเกิดเลยฮะ ไหลปุ้ยเออดอกเดียวเกิดเลยฮะโอ้โหแม่งแตกยากเกินวันนี้ผมว่าผมพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าพี่นะเพราะว่าผมว่าผมพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนครับ ใครที่เข้ามาแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับหรือว่าใครอยากตามผมก็ไปเลยฮะที่แสดงเพิ่มเติมนะในคอมเมนต์นะจ๊ะกดแสดงเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะบุยบุย